สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับรถ Tesla Model 3 นี้นะครับกับชุดลำโพงตรงรุ่น Audison นะครับอันนี้เป็นลำโพงตรงรุ่น ที่จะถูกติดตั้งลงในรถ Tesla Model 3 คันนี้เรียกว่าครบทุกจุดนะครับเต็มระบบเลยกับรถคันนี้ลำโพงทุกอย่างเนี่ยจะเข้าช่องเดิมของตัวรถนะครับเป็นปลั๊กสำเร็จเสียบเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องตัดต่อสายนะครับเสียบปลั๊กอย่างเดียวแล้วก็อัปเกรดให้คุณภาพเสียงดีอย่างแน่นอนไปดูในส่วนตัวลำโพงกันเลยนะครับใช้เป็น Voce นะครับหมดเลยนะครับเป็นเซต Voce นะฮะตัว ที่แผงประตูเนี่ยเป็น 8 นิ้วนะครับเป็น AP8 นะฮะตัวนี้จะเข้าช่องที่แผงประตูนะครับ tweeter นะครับตัวลำโพงตัว 4 นิ้วนะฮะก็จะเป็นตัว Voce ทั้งหมดนะครับผมส่วน sub ด้านหลังนะครับคันนี้มี sub มาแล้วนะครับก็จะใช้เป็น sub Audison นี่ขนาด 8 นิ้วนะครับเข้าช่องเดิมทั้งหมดไม่ตัดต่อสายแน่นอนการติดตั้งเป็นแบบไหนคุณภาพเสียงดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ เป็นไงครับผู้ชมนะครับกับงานติดตั้งลำโพงตรงรุ่น Audison VOCE ในรถ Tesla Model 3 นะครับโอ้โหงานติดตั้งเนี่ยเสียบปลั๊กทุกอย่างเข้าช่องเดิมของรถเรียกได้ว่าตรงรุ่นกับ Tesla Model คันนี้จริงๆนะครับใครที่กำลังใช้รถนะครับและอยากติดตั้งนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วตามผมไปฟังคุณภาพเสียงที่ได้ในรถคันนี้กันดีกว่าครับ
Every time you go away, you take a piece of me with you. Every time you go away, you take a piece of me with you.
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับกับคุณภาพเสียงที่ได้นะฮะในรถ Tesla Model 3 คันนี้บอกได้เลยเปลี่ยนแค่ลำโพงนะครับเข้าช่องเดิมของตัวรถนะครับคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับกับลำโพง Audison VOCE ตรงรุ่นในรถ Tesla Model 3 คันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจใช้รถ Tesla อยู่อยากอัปเกรดระบบเสียงไม่หลุดประกันทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จเสียบทั้งหมดสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio ศรีนครินทร์ครับเบอร์โทร 023834555 นะครับหรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ Tesla คันงามคันนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ